885 ธรรมอันโสดาปัตติมรรคประหารเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันโสดาปัตติมรรคประหาร ธรรมอันมรรคเบื้องสูงสามประหารเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันมรรคเบื้องสูงสามประหาร จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะวิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง สภาวธรรมเหล่านี้ที่เป็นธรรมอันโสดาปัตติมรรคประหารก็มี ที่เป็นธรรมอันมรรคเบื้องสูงสามประหารก็มี ธรรมอันโสดาปัตติมรรคและมรรคเบื้องสูงสามไม่ประหารเป็นไฉน กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันโสดาปัตติมรรคและมรรคเบื้องสูงสามไม่ประหาร